กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับคืนนี้นะครับ2 คืนติดเลยนะครับ FC นะฮะ ก็ช่วงนี้พระ ที่ผมเหมามาจากมหกรรมงานประกวดพระเครื่อง งานนี้ครับ FC ยังอยู่นะครับ ยังอยู่อีกหลายองค์นะครับนี่ฮะงานนี้นะครับผม เดี๋ยวนะภาพมืดไปหน่อยนะ นะฮะ นี่ครับผม เมื่อคืนลงกี่รายการ8รายการ หมดไหมไม่หมดนะครับ หมดไป7รายการนะครับ หมดไป7รายการ เหลือ1รายการนี้ก็คือรายการนี้แหละครับผม เขาถามกันมาเยอะเลยนะครับแต่ผมเปิดเท่ากันหมดเลยนะครับ เปิดราคา 10,000 เท่ากันหมดเลยนะครับนะฮะ จะเป็นตะกรุดหรือว่า พระเครื่องเครื่องรางที่ติดรางวัลนะครับเปิดราคา 10,000 ขี้เกียจแบบคิดให้ปวดหัวนะครับว่าองค์นั้นต้องเท่านั้นเท่านี้นะครับเพราะเหมามา พระติดรางวัลนะไม่รวมกระดอกนี้นะราคาเดียวกันนะครับผมก็เลยตัดปัญหา <laughs> แต่ท่าน จะ ไหวเท่าไหร่นะฮะก็มาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นก็บอกไว้ก่อนว่า พระจะติดรางวัลหรือไม่ติดรางวัลเนี่ยผมขออนุญาต FC นะครับกราบขออนุญาตเลยนะครับว่า ขอให้ขายจบเลยนะครับคุยกันจบที่ราคานะครับดูที่ชอบซื้อให้ที่ใช่นะครับก่อนที่จะตกลง ปิดนะครับก็ เอาไปรูปไปแห่ไปเช็คไปอะไรได้นะครับ FC นะฮะดูให้ชัดเจนดูที่ชอบซื้อที่ใช่ก่อนนะครับผมขออนุญาตขายจบเลยไม่มีการันตีไม่มีรับประกันไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผม นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่จริงรางวัลหรือไม่จริงรางวัลนะครับ FC นะฮะขายจบเลยนะครับในราคานี้แต่ถ้าอยากให้ผมการันตีแบบ โอ้โหมาตรฐานทั่วประเทศ สมาคมโน้นชมรมนี้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็ยินดีนะครับแต่ก็ต้องอีกราคาหนึ่งนะครับนะฮะ มาดูรายการแรกเลยนะครับมาดูรายการแรกนะครับ ดูซุ้มกรก่อนนะครับรายการนี้นะครับผม โต๊ะเบญจภาคีนะครับโต๊ะเบญจภาคีนะครับ รายการที่เท่าไหร่2 2 3นะครับ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ กนกนะครับดูกันนะครับ เนื้อโอ้โหนะ เนื้ออย่างเขาเรียกว่า หนึกนุ่มเนื้ออย่างกับขี้ผึ้งอ่ะ <laughs> เนื้ออย่างกับขี้ผึ้งนะ ใช่ไหมฮะ สมเด็จบางนางหนาฉันว่าไว้ซุ้มเอ๊ะไม่ผมมั่วนะ พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายเสียผึ้งโอ้ไม่ใช่เนี่ยเป็นพระรอดแต่นี่ทำไมซุ้มกอทำไมเนื้อมันหนึกในหนึกนุ่มด้วยนะฮะ นี่ผมอาจจะแบบพูดเหมือนคนตื่นนอนเพราะต้องตื่นนอนจริงๆนะครับ FC นะฮะ นอนแล้วก็ตื่นมาทำคลิปตอน 5 ทุ่ม <laughs> ก็ดึกบ้างไวบ้างอะไรบ้างนะฮะเมื่อวานก็ถือว่าไวนะลงไม่ถึง4 ทุ่มนะครับผม นะฮะ วันนี้ก็ ดึกหน่อยนะครับลูกค้าทาง พี่น้อง FC ทางต่างชาติขอมานะครับผม นะครับบัวแดงนะครับจากงานประกวดที่วัดธรรมมูลนะครับผม ถัดมานะครับผม อยู่ในชุดเบญจภาคีเหมือนกันนะครับตัวที่2ครับธรรมมูล2นี่คือหมายถึงว่าครั้งที่2นะฮะเป็นเหมือนงานประจำปีเขานะฮะวัดธรรมมูลนะครับผม220นะครับ พระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์อก6ชั้นอกตัน นะครับเขาบอกว่าอันนี้ เนื้อนิยมเลยนะฮะเนื้อโซนนี้เนื้อนิยมสุดเลยนะฮะเจ้าของเขาบอกมานะฮะก็มาดูกันนะครับ FC ครับนะฮะ เขาบอกนะ จุดตายเนี่ยเขาบอกให้ดูตรงนี้เลยเนี่ยตรงชั้นเนี่ยตรงแบบ เนี่ย ตรงปลายเนี่ย จะแหลมๆเนี่ยฮะผมก็ไม่เข้าใจนะเขาบอกมาอย่างนี้นะครับนะเพราะ เวลาพูดถึงสมเด็จอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากพูดคำว่าหมึกนุ่ม <laughs> หมึกนุ่มนะครับจับแล้วแบบ เนียนนะนุ่มมืออะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะพิมพ์เพิ่มอะไรเนี่ยสมองไม่รับแล้วนะครับ FC นะ ก็ไม่รู้ยังไง อายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะยังไม่50เลยนะเกือบๆแล้วนะ <laughs> แต่สมองไม่รับรู้แล้วนะครับผม สมเด็จเนี่ยเพิ่งจะมาแบบ เอาตรงๆนะเพิ่งจะมาขายตอนทำช่อง YouTube พูดแล้วก็ตลกขำตัวเองแล้วผมอยู่วงการมานะสมเด็จผมไม่แบบว่า ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าความคิดว่าจะหยิบจับมาขายเพราะว่าไม่เป็นจริงๆไม่ใช่อะไรนะโอ้เห็นเขารวยก็อิจฉาเขานะขายสมเด็จเนี่ยนะครับ <laughs> ก็มีบ้างแบบติดแผงอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำช่อง YouTube มาปีกว่าเนี่ยโอ้ก็ขายสมเด็จไปเรียกว่า เป็นร้อยองค์แหละนะครับผม นะฮะ6ชั้นอกตันวัดเกตนะครับอยู่ในโต๊ะเบญจภาคีนะครับผม นะฮะ ทักกันมานะครับ พูดไปเที่ยไม่เชื่ออะไรไม่เคย ขายสมเด็จจริงๆนะย้อนไปดูพวกประวัติอะไรผมการขายของผมอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าสายจงสายเทาสายดำนี่ไม่เคยมีคนอื่นนะเคยสัมภาษณ์คนอื่นนะ อยากจะฟุกอย่างเขามั่งนะสมเด็จเนี่ยนะครับ ถัดมานะครับ รายการที่6นะ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะ บางขุนพรหมเป็นพระกรุนะเขาบอกว่า ผิวกรุจะต้องแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ เขาบอกว่าจะต้องไม่เหมือนทั่วไป เนี่ย นะ ผมก็ให้คำอธิบายอะไรมากไปกว่านี้มากกว่าการ ขยายเนื้อหาให้ดูนี้ไม่ได้เลยนะฮะผมก็จำได้แค่นี้นะครับ FC ครับนี่ฮะ สมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่นะครับผม ดูเนื้อหานะครับ กี้ไม่รู้มีเสียงอะไรรบกวนไม่รู้ <laughs> ตกใจอยู่ดึกด้วยนะยังกลัวผีอยู่ด้วยนะอยู่บ้านตัวเองยังกลัวผีเลย บัวแดงครับ FC ครับ นี่ก็ลงของใหม่7รายการนะ เอาของใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ FC นะฮะ แล้วก็มาดู หลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาวัดพนิงแตะนะเมื่อวานรุ่น2ไปแล้วเหลือรุ่น1นะอันนี้รุ่น1นะครับผม รุ่น1อันนี้ก็เป็นเนื้อแบบ อมแดงอมเหลือง นะครับ อาจจะไม่แดงแป๊ดเหมือนทุกครั้งนะ จริงๆผมชอบแบบแดงๆแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ อธิบายยังไงดีอะ คือเคยได้มาแดงกว่านี้นะครับแต่เนื้อเขามีหลายโซนนะออกอมแดงอมเหลืองอมเนี่ยลองเสิร์ช Google ดู ครับ สำคัญดูกันที่พิมพ์ความเก่านะครับเนี่ยพิมพ์ประกบนะครับหน้าหลังนะครับพิมพ์หุ่นเทียนนะครับไม่ใช่หล่อประกบนะบางคนเข้าใจผิดชอบพูดกันมาจากไหนจะไรนะฮะแล้วนี่ พวกพระ พิมพ์ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหลวงปู่ศุขหลวงพ่อทานบอกหล่อประกบหล่อประกบมันหล่อประกบยังไงล่ะครับ เขาหล่อช่อเนี่ยนะ <laughs> แต่ที่พิมพ์เขาประกบเนี่ยก็คือเขา พิมพ์หน้าหลัง นะ2ชิ้นนะ แล้วมาประกบกันแล้วเก็บ รายละเอียด นะแล้วก็มาหล่อนะ มีเนื้อเกินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตะไบแต่ง นะ ตะไบแต่งนะครับ นี่เนื้อเลยนะเห็นแบบ เนื้ออย่างเงี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ผมนึกถึงพระก่อน 2,500 แบบพวก พระระฆังหลังค้อน หรือพวกหล่อโบราณหลวงพ่อเงินอะไรต่างๆที่ว่าเนื้อ แบบเนี้ย นี่มีรอยเนื้อเหมือนผดอย่างเงี้ยเขาเรียกผมก็ไม่รู้เขาเรียกอื่นเขาเรียกไงนะผมเรียกรอยเหนอะนะเนี่ยโบราณโบราณโบราณเลยนะครับผม นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงแหละนะครับ FC นะฮะ ครับ บีกีโบแดงนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ FC อาจจะบอกโอ้โหโบแดงเยอะจัง ก็ พอซื้อเข้ามานะครับเลือกซื้อมานะครับ เลือกซื้อเข้ามาเอาเฉพาะโบแดงนะครับ ถ้าโบแดงซื้อไม่ได้ถึงจะเอาซื้อโบเหลือง <laughs> นะครับ FC นะฮะ โบสีอื่นก็ขายยากหน่อยนะถ้าโบแดงก็จะขายง่ายนะครับ ถัดมานะครับ หลวงปู่ศุขนี่ฮะงานชัยนาทก็ต้องมีหลวงปู่ศุขนะครับเมื่อวาน พระหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดเนื้อทองฝาบาทนะฮะอันนี้เนื้อทองแดง นะฮะเนื้อทองแดงนะครับผม ดูกันนะครับ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะคราบไคลนะครับผมนี่นะฮะ ดูเนี่ยเก่าไหมแบบนี้นะฮะเก่าไหมครับ นี่ นะครับผม เก่าเก็บนะฮะอันนี้พระเหมือนเขาใส่ตลับมานะแบบนี้นะเหมือนเขาใส่ตลับ นะฮะ เลี่ยมแบบ เปิดหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ FC ครับนะฮะนี่ พิมพ์โอ้นี่มีจานด้วยนะ ไม่สังเกตนะไม่ได้ส่องเยอะหรอกครับผม ส่องมากมายรายละเอียดเยอะเดี๋ยวแพงนะฮะ <laughs> ซื้อพระส่องนานทีไรแพงทุกทีเลยนะพอซื้อรวมๆตีรวมๆมาเลยนะครับผมแล้วก็เอามาขายเนี่ย แบ่งปัน FC ในราคาที่แบบ นะ ซื้อหากันได้นะครับ FC ครับ ตัดชิดนะครับ อันนี้ก็โบแดงเช่นกันนะครับ องค์ละ 10,000 บาททุกองค์นะฮะเปิดองค์ละ 10,000 บาททุกองค์นะครับผมขอรูปขออะไรกันได้นะครับ FC ครับนะฮะ ราคา ไหวเท่าไหร่อะไรไงก็มาคุยกันนะครับ FC นะฮะ วันนี้มี3 4 5 6 7นะครับ ถัดมานะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับมาดูกันนะครับโบแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้เขา ได้แยกไหมเขาไม่ได้รายการตัวนี้ก็ไม่ได้แยกพิมพ์นะจอบเล็กก็คือจอบเล็กเลยนะไม่ได้แยกแข้งตรงแข้งติดอะไรนะแต่นี่พิมพ์แข้งตรงนะฮะแข้งตรงนะโอ้ปึกเลยนะ เห็นแล้วแบบ ชอบมากๆนะในบรรดา หล่อเก่าทุกองค์นะฮะใน ติดอันดับเพราะว่าผมสายนี้ไงผมก็ชอบ เมื่อวานก็ จอบใหญ่ก็รักนะพิมพ์คีตาสีชายก็รักนะ มาถึงจอบเล็กวันนี้แล้วก็มีคีตาห้าชายองค์นะครับผม จอบเล็กนะเนื้อหาจะไม่ได้หาง่ายๆพิมพ์ลึกมากนะ พิมพ์คมชัดลึกเนื้อหานี่กับแบบ นะ ขาบแดงอะไรต่างๆนี่แบบ ชวนให้แบบนะ มีเสน่ห์นะเขาเรียกพระอย่างนี้เขาเรียกมีเสน่ห์นะ ครับผม บางคนเรียกขาบน้ำหมากแล้วแต่จะเรียกกันนะครับผม สนิม ขุมอะไรต่างๆนะครับผม นี่นะหล่อช่อนะครับผม น่ารักมากนะดูมิติ นี้คือแบบ ลึกมากนะพิมพ์ลึกนะ พิมพ์ลึกเลยซอกนะ ซอกนี้ลึกมากนะครับผม น่ารักเข้มขลังนะฮะจุดจัดจางทั้งองค์นะครับผม ขายการันตีกันไปเลยดีกว่านะครับผมสวยๆอย่างนี้เอา3 ล้านนะ FC นะจอบเล็กเนี่ย3 ล้านนะฮะ ถ้า แบบซื้อขายจบเลยก็อย่างที่บอก นะฮะ องค์ละ 10,000 บาทนะครับขายจบเลยนะครับ เนาะขายจบเลยนะ การันตีก็เอา3 ล้านนะ สมเด็จวัดกงวัดเกตก็ เอาองค์ละล้านล้านห้าอะไรว่าไป นะ FC ก็แบบ ตลกขำอยู่ในใจหมั่นไส้ด้วยนะแสบเอ้ยนะ เดี๋ยวโดนนะอยู่ใกล้ๆอุ้มไปกระทืบ อยู่ใกล้อุ้มไปกระทืบแล้วแสบ ลีลาจริงๆฮะสุดท้ายแล้วนะครับ FC นะฮะ มึงง่วงมึนๆนะฮะ นี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชาย นะครับ พิมพ์ขี้ตารู้สึกเขาจะมีแยก3ชาย4ชาย5ชายนะฮะ แต่ว่าจอบเล็กจอบใหญ่ไม่มีแยกนะงงเหมือนกันนะ พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับนี่ฮะ นี่ คือเห็นนี่ก็เหมือนกับเหมือนดูหนังสือนะครับเหมือนดูหนังสือเลยนะเจอพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้เข้าไปเนี่ย เปิดดูหนังสือนะพิมพ์นี้จะต้องมีขึ้นมาเป็นองค์ดาราแหละนะครับเนื้อนี่เขียวปัดนะนี่ นะดูทุกมิติเลยนะครับผม องค์นี้นะผมดูนะ เอาส่วนตัวเลยนะเหมือนผอมไปนิดนึง ผอมไปนิดนะแต่ยังว่านะรอโบราณเอาแน่นอนไม่ได้หรอกครับ ที่มีอ้วนมีผอมมั่งนะอยู่ที่ว่าหุ่นเทียนนะ อยู่ที่หุ่นเทียนการแต่งหุ่นเทียน นะสองข้างเนี่ยหน้าหลังเนี่ยนะครับเนี่ย ดูสนิมขุมเนี่ย FC นะครับ เนี่ย เนื้อเขียวดีจังเลยนะ จุดจ่ายจางทั้งองค์อีกแล้วนะครับผม นี่ นี่นะฮะนี่ ความโบราณนะฮะ จี๊ดจ๊าดโดนใจสุดๆเลยนะครับ FC ครับนะ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับมีต้อยสังวานด้วยนะครับ ดูนี่แบบไม่ต้องอะไรกันมากเลยอ่ะ ไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆนะครับแบบนี้นะ FC ครับ ใต้ฐานนะครับนี่นะ ไปเปิดหนังสือดูเลยนะครับเนี่ย ใต้ฐานอย่างเงี้ย นะ องค์ครูในหนังสือใน Google ในเนี้ย จะเรียกว่า อยู่มักอยู่กับองค์ดารานะครับผม นะครับ กิตาหาชัยอันนี้ก็ พอเงินก็ผมก็ จะโม้นานหน่อยนะฮะเนื่องจากว่า เป็นสายของตัวเองนะฮะพูดนั่นนี่ได้นะเนื้อหาโน่นนี่นั่นนะครับ กิตาหาชัยนะครับบิกีโบแดงนะครับผมบิกีโบแดงนะครับ ปิ๊งเลยครับรักมากเลยนะฮะ จอบเล็กเอ้ยพิมพ์ที่ตาเอ้ยนะครับ ง่วงนี้นะฮะก็ประมาณนี้แหละครับ FC พรุ่งนี้มีคลิปไหมก็ มีนะครับยังพรุ่งนี้ยังไม่ได้หยุดนะครับพรุ่งนี้ยังไม่ได้หยุดนะฮะแต่อาจจะมาเร็วมาช้าก็ ยังขออภัยด้วยนะครับ FC นะฮะอาจจะมาไวกว่าวันนี้นะครับไปยังไงก็เดี๋ยวส่งคลิปให้ทางไลน์เหมือนเดิมนะครับสำหรับ FC ที่แบบ นั่งกันประจำนะฮะต้องกราบขอบพระคุณเลยที่สนับสนุนกันแบบดีเยี่ยมเลยนะฮะเวลาลงคลิป ไม่เคยมีวันไหนที่จะขายไม่ได้เลยนะฮะ อย่างน้อยๆก็เกินครึ่งทุกวันนะฮะเกินครึ่งทุกวันเมื่อคืนเกือบหมดนะ8รายการขายไป7นะครับ FC นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ